ดอกสี่ไม่มาคูณสองไปก่อนหกแปดศูนย์คูณสองไปเอาแล้วตอนนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาแล้วดอกห้ามาเลยโอ้โห เอาแล้วก็ผมจัดไปอย่างนี้หกแปดศูนย์หกแปด
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้เราอยู่ในเกมแมวผมจัดทุนไปฮะสามแปดศูนย์ครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาลา สามสิบกันเลยครับผมโอ้โหแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งดิ่งหูติ้งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับไปกันเลยสิครับผมโอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ไปดูกันก่อนเลยครับผมจัดมาคิงหรือเปล่าคิงไม่มาครับผมโอ้โหกองมาสามกองมาสามครับผมฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งโอ้โห เอาแล้วครับผมจัดมาอย่างนี้กองมาสามแซลมอนมาหรือเปล่าแซลมอนไม่มาโอ้โหฟรีมาหนึ่งมาสองฟรีมาหนึ่งมาสองสัตว์มาโอ้โห จัดมาครับผมไม่ได้สัตว์มานะฮะโอ้โหเอาแล้วนี้ไปครับผมขออภัยด้วยนะฮะพูดคำจาไม่เพราะนะไม่สุภาพเลยต้องขออภัยด้วยครับตอนนี้จัดกันไปก่อนต่อเนื่องกันไปเลยสิบมาสิบมาหรือว่าโอ้โหแซลมอนมาแล้วครับผมแซลมอนบวก Y A ก็มาบวก J เป็นครับผม สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ไปก่อนโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ หนึ่งจุดห้าศูนย์ Q มาหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสอง Y บวกพัด Y บวกพัด สี่พันสามร้อยไปเลยครับผมเอาแล้วแล้ว Y บวก A อีกจัดไปหนึ่งแปดเก้าโอ้โห หกสิบก็มาหกสิบก็มาจัดมาอย่างนี้ครับผมรัวๆเลยฮะเก๊กหล่อครับเลยครับผมจัดมาอย่างนี้ฮะเอาแล้วฮะสี่ร้อยไปแล้วสี่ร้อยไปแล้วห้าร้อยหกร้อยไปแล้วผมหกร้อยไปแล้วฮะ แปดร้อยไปแล้วครับผมรออะไรนะฮะแปดร้อยไปแล้วโอ้โห พันหนึ่งนี่ครับผมพันหนึ่งฮะจัดกันไปอย่างนี้ทะลุทะลวงกันไปเลยครับพันสองไปแล้วพันสามไปแล้วครับผมโอ้โหจัดต่อเนื่องกันไปยาวๆครับผมยาวๆครับเจ้าแมวของเราจัดกันไปครับพันห้าไปแล้วครับผมพันห้าไปแล้วนะครับพันหกพันหกพันเจ็ดไปแล้วโอ้โห ไปดิครับพันแปดสองพันไปแล้วฮะทะลุทะลวงกันไปเลยครับผมสี่พันเก้าครับผมจัดหนักกันไปครับผมโอ้โหสี่พันเก้าครับไม้นี้และสามสิบอยู่ไม่ได้ครับผมจัดไปฮะต้องจัดให้หนักครับผมจัดไปตาละร้อยสิครับรออะไรล่ะครับผมโอ้โหนะฮะตอนนี้บวกมาสี่พันเจ็ด สี่พันเจ็ดแล้ว วายมากองก็มาจัดกันไปอย่างนี้วายมาฟรีมาหนึ่งฟรีมาหนึ่งก่อนโอ้โหมาแล้วครับผมเจมาสิบมาหรือเปล่า สิบไม่มาฟรีมาหนึ่งมาสองโอ้โหแล้วพัดมากองมาหนึ่งกองมาหนึ่งเอมาคิงมาคิงมาหรือเปล่าฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามแล้ววายมาสองจะดอกสี่มาหรือเปล่าจัดดอกสี่มาไหมดอกสี่ไม่มาคูณสองไม่ก่อนหกแปดศูนย์คูณสองไปเอาแล้วตอนนี้ฟรีมาหนึ่งมาสองมาสามดอกสี่มาแล้วดอกห้ามาเลยโอ้โห เอาแล้วก็ผมจัดไปอย่างนี้หกแปดศูนย์หกแปดศูนย์นี่ครับอือเอาแล้วฮะแล้วจัดไปอย่างนี้ฟรีสิบสองครับผมฟรีสิบสองฮะโอ้โห ไปดีครับต่อเนื่องกันไปเลยฮะยาวๆครับผมไปแล้วพี่แมวของเราจัดมาอย่างนี้คูณสี่ไปก่อนฟรีเหลือสิบฟรีเหลือเก้าจัดไปโอ้โหห่อสาลายมาอีกคูณแปด สี่แปดศูนย์ สี่แปดศูนย์อือหือเอาละฮะ คิงมาอีกยี่สิบเบาๆเบาร้อยหกสิบก็มาร้อยหกสิบคูณแปดคูณแปดไปคูณสิบสองไปเลยครับผมโอ้โห ฟรีเหลือเจ็ดครับผมเหลือหกไปแล้วฮะตอนนี้คูณสิบหกไปเลยคูณสิบหกไปเลยครับผมรัวไปเลยฮะต่อเนื่องกันไปฮะรัวๆกันไปคูณสิบแปดคูณสิบแปดอือหือไปดิฮะคูณยี่สิบต่อเนื่องกันไปเลยครับผมต่อเนื่องกันไปนะฮะยาวๆฟรีเหลือสาม ฟรีเหลือสามโอ้โห เอาแล้วตอนนี้ไปดิครับจัดไปฟรีหนึ่งฟรีสองฟรีหนึ่งฟรีสองโอ้โห จัดไปฮะคูณยี่สิบห่อสาลายมาอีกหกหกศูนย์ หกหกศูนย์คูณยี่สิบสอง สามพันสี่คูณยี่สิบสองฟรีเหลืออีกหนึ่งจัดไปสามสองศูนย์ เจ็ดพันสี่สิบก็มาห้าสองห้าก็มีโอ้โหหมื่นหนึ่งก็มาจัดกันไปรัวรัวรัวไม่หยุดฉุดกันไม่อยู่แล้วตอนนี้ทะลุทะลวงไปเลยสามพันสามก็มาโอ้โห ไปครับผมหายใจหายคอไม่ทันฮะตอนนี้ครับผมโอ้โห จัดไปดิครับเต็มคาราเบลกันไปนะฮะตอนนี้ไปแล้วครับผมยาวๆฮะโอ้โหสามพันเจ็ด สามพันแปด สี่พันไปแล้วครับผมสี่พันไปแล้วฮะสี่พันไปแล้วโอ้โหสี่พันเจ็ดดีครับสี่พันเก้า ห้าพันไปแล้วครับรออะไรแล้วฮะตอนนี้ห้าพันห้าไปแล้วครับผมโอ้โห จัดกันไปฮะหกพันไปแล้วครับผมหกพันไปแล้วฮะรัวๆกันไปเลยฮะ สองหมื่นห้าไปดีครับผมโอ้โห ไปครับผมยาวๆฮะสองหมื่นห้าพันเก้าร้อยหกสิบโอ้โหแล้วจัดฟรีครั้งสุดท้ายฟรีครั้งสุดท้ายเจมาคูณยี่สิบหกก่อนเลยพันสี่สิบก็มาพันสี่สิบก็มาโอ้โห ไปดิฮะรัวๆกันไปเลยครับผม ตึงจะจัดจัดตึงๆครับผมสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบครับผมไม้นี้ครับผมไม้นี้นะฮะจัดกันไปโอ้โห สำหรับวันนี้นะฮะจัดหนักจัดเต็มจัดตึงนะฮะบวกมาแล้วครับผมโอ้โห สามหมื่นฮะ สามหมื่นสามพันสองร้อยสี่นะครับผมถ้าชอบนะฮะ อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะฮะกด subscribe กดกระดิ่งติงหูติงแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ